สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างน่าเป็นห่วง นั่นเพราะตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่ศบคแถลงพุ่งขึ้นทำนิวไฮแบบวันต่อวัน ล่าสุดก็ทะลุหลัก 2,000 คนไปแล้ว แน่นอนว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบเศรษฐกิจ มีหลายกิจการต้องปิดชั่วคราวคนตกงานมากขึ้น ขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีนโยบายให้หน่วยงานเอกชน work from home เพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อ เมื่อคนอยู่บ้านมากขึ้นทำให้ธุรกิจการขายสินค้าออนไลน์เติบโตสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ดังนั้นอาชีพพนักงานส่งอาหาร ส่งสินค้าหรือที่เรียกกันว่าไรเดอร์ถือเป็นอาชีพหนึ่งที่เติบโตในยุคโควิด -19 รับกับธุรกิจออนไลน์ว่ากันว่าอาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักพันในแต่ละวันบางคนอาจเปรียบเทียบได้ว่าสามารถสร้างรายได้มากกว่าการทำงานประจำด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะการส่งอาหารหรือฟู้ดเดลิเวอรี่ที่ขณะนี้เป็นที่นิยมอย่างมาก พนักงานส่งอาหารรายหนึ่งบอกกับสำนักข่าว INN ว่าปกติทำงานประจำและตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 ในปี 2563 ก็ถูกเลิกจ้าง ซึ่งหลังการถูกเลิกจ้างก็หันมาขับรถส่งอาหารระหว่างการรองานใหม่ ปัจจุบันรายได้จากการส่งอาหารประมาณ 2,000 บาท โดยต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม ต้องวิ่งส่งอาหาร 20-30 งาน จะได้ตามเป้าที่วางไว้คือ 1,500 ถึง 2,000 บาท และถือว่าช่วงนี้มีลูกค้าสั่งอาหารเป็นจำนวนมากเนื่องจากทุกคนหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 การจะทำได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ก็ต้องทำเวลาทำรอบให้ได้เร็วที่สุดแต่บางครั้งจะเสียเวลาในการรออาหารเนื่องจากคิวแน่น จากข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยรายงานว่าจากวิกฤตการระบาดไวรัสโควิด -19 และการที่ทางการไทยต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นทำให้การจัดส่งอาหารไปยังที่พักหรือฟู้ดเดลิเวอรี่ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้กลายเป็นช่องทางที่สำคัญของทั้งผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารและผู้บริโภคโดยข้อมูลในปี 2563 พบว่าจำนวนครั้งของการจัดส่งอาหารไปยังที่พักจะสูงกว่า 66-68 ล้านครั้งหรือขยายตัวทั้งปีสูงถึง 78% ถึง 84% เมื่อเทียบกับปีก่อนขณะเดียวกันก็มีจำนวนร้านอาหารขนาดเล็กขนาดกลางที่สมัครเข้าร่วมแพลตฟอร์มการจัดส่งอาหารไม่น้อยกว่า 20,000 ต่อสัปดาห์ก็ส่งผลทำให้ช่วงครึ่งปีแรกของปี 63 จำนวนครั้งของการส่งอาหารไปยังที่พักเติบโตสูงถึงประมาณ150% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับทิศทางของตลาดธุรกิจจะส่งอาหารไปยังที่พักและภาวะการแข่งขันในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2563 หลังจากการเข้ามาร่วมแข่งขันของผู้ให้บริการรายใหม่ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์จัดส่งอาหารไปยังที่พักที่เข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อตลาดในมิติที่หลากหลายนั่นเอง